เจ้าจอมพิศในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมพิศในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2413 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 9 ปีมะเมีย ณ บ้านหน้าวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ธนบุรี เป็นธิดาอันดับที่ 2 ของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พร บุนนาค และท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ มีพี่น้อง 5 คนคือ จมื่นศรีสรรักษ์ ท่านเจ้าจอมพิศ นายราชาณัตยานุสรณ์ หม่อมพัฒน์ รัชนี ในพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ คุณหญิงพวง ดำรงราชพลขันธ์ ในสมัยที่เจ้าพระยาภาสกรวงศ์มีตำแหน่งหน้าที่เป็นจางวางมหาดเล็ก และราชเลขาธิการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลานั้นเข้าวังมักจะพาเจ้าจอมพิศไปด้วยเสมอ ท่านจึงมีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดพระยุคลบาท และคุ้นเคยกับเจ้านายทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ตั้งแต่อายุ 13 ขวบ เมื่อคราวงานพระราชพิธีโสกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทราสัทธวาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้คุณจอมทำหน้าที่เป็นนางเชิญมยุรฉัตรเข้ากระบวนแห่ในงานพระราชพิธีนั้น ได้มีพระราชกระแสขอต่อเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ ท่านจึงได้ให้ท่านผู้หญิงเปลี่ยนนำคุณพิศเข้าเฝ้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในตั้งแต่นั้นมา โดยอยู่ตำหนักเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ เจ้าคุณจอมมารดาแพรในรัชกาลที่ 5 ผู้เป็นญาติ เจ้าจอมพิศรับราชการสนองพระเดชพระคุณมานานกว่า 30 ปี จนสิ้นรัชกาลที่ 5 แล้ว ท่านยังคงรับราชการในพระบรมมหาราชวังตลอดมา จนกระทั่งท่านผู้หญิงเปลี่ยนถึงแก่อนิจกรรม จากการถูกทหารเรือฟันเป็นบาดแผลสาหัสนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชปรารภว่าเจ้าพระยาภาสกรวงศ์มีอายุล่วงเข้าวัยชรามากแล้ว เวลาป่วยไข้ลงจะลำบาก ไม่มีใครดูแลปรนนิบัติ เพราะบุตรธิดาคนอื่นต่างมีครอบครัวไปหมด พระองค์สงสารเจ้าพระยาภาสกรวงศ์จึงโปรดให้คุณจอมออกไปช่วยดูแลการงานทางบ้าน แต่ยังคงให้มีหน้าที่ราชการฝ่ายในตามเดิม ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่สนองพระคุณเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ตลอด 15 ปี จนท่านพระยาผู้เป็นบิดาถึงแก่อสัญกรรม เจ้าจอมพิศว์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติจุลจอมเกล้า เหรียญรัชนาภรณ์รัชกาลที่ 5 ชั้นที่ 3 หีบหมาก ทองคำลงยา อันมีเกียรติเท่าชั้นเจ้าจอมมารดา นอกจากนี้ยังได้พระราชทานเข็มพระบรมรูป อักษรพระปรมาภิไธยย่อ จปร.ทองคำฝังเพชร และของที่ระลึกอื่นๆอีกมาก ในทางพระศาสนาได้บริจาคเงินบำรุงโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดประยุรวงศาวาส และบำเพ็ญกุศลอีกมากตลอดอายุ เจ้าจอมพิศว์เป็นผู้มีงานอดิเรกมากมาย ท่านเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะสุนัข ตั้งแต่อยู่ในพระบรมมหาราชวัง ท่านเคยได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 5 มาตัวหนึ่ง ชื่อเนล ท่านเลี้ยงจนเก่ง สอนให้ไปซื้อขนมก็ได้ โดยส่งเงินให้คาบเงินไปจ้องขนมที่จะซื้อตรงหน้า จนผู้ขายเข้าใจและหยิบให้จึงจะคายอัดให้ผู้ขาย คาบห่อขนมกลับมา เมื่อมานอกวังท่านก็เล่นต่อ ท่านมีสารพัดพันธุ์ชนิด ตั้งแต่พันธุ์ไทยถึงพันธุ์เทศราคาแพงๆ ว่ากันว่านกแก้วมากัวที่ท่านเลี้ยงนั้นเป็นตัวแรกที่มีในประเทศไทย และยังเป็นผู้ริเริ่มเล่นปลาตู้คนแรกด้วย โดยทำเป็นซีเมนต์ มีกระจกข้างหน้าขนาดใหญ่พอดู 2-3 ตู้ เลี้ยงทั้งปลาไทยและปลาเทศ ในด้านการบันเทิง ท่านชอบดูภาพยนตร์เป็นประจำ และชอบสะสมที่สอดมาในซองบุหรี่ หรือเรียกว่ายากะแรต ท่านมีเป็นชุดๆ มากมายหลายสิบอัลบั้ม นับว่าท่านเป็นนักสะสมรูปยากะแรตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของไทย ร้านค้ารูปยังเป็นรองท่าน ฝีมือทางด้านการครัวย่อมเป็นเอกในฐานะบุตรี ท่านผู้หญิงเปลี่ยน เจ้าของหนังสือตำราแม่ครัวหมอป่าอันโด่งดัง ท่านมีฝีมือมากในด้านการต้มหมูแฮม ซึ่งเป็นสูตรพระราชทานจากรัชกาลที่ 5 สูตรน้ำพริกท่านก็มีมากมายหลายสิบสูตร อีกทั้งยังมีความสามารถในการแกะสลักผักอีกด้วย บั้นปลายชีวิตท่านย้ายกลับจากหน้าวัดประยุรวงศาวาสไปอยู่ถนนเพชรบุรี ถนนสุขุมวิท และถนนเอกมัยตามลำดับ จนในที่สุดก่อนถึงแก่อนิจกรรม ท่านได้ไปพำนักณจังหวัดนครราชสีมากับหลานของท่าน และถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ.
2508 สิริอายุ 95 ปี ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพ จนถึงพระราชทานเพลิง ณ เมรุวัดประยุรวงศาวาส ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514